สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Daochannel เก้าสิบเก้า อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะขึ้นชื่อเรื่องนะคะที่ดาวจะมาเล่าให้ฟังนะคะก็คือว่าเมียฝรั่งก็มีหัวใจนะคะ อย่างเช่นตัวดาวเองนะคะใจนะคะว่าเมียฝรั่งนะคะ เป็นคนที่จากบ้านมาไกลนะคะ แล้วก็ต้องมาอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วก็นานๆจะได้กลับไปบ้านทีหนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะ ดาวก็เลยคุยกับสามีฝรั่งของดาวว่า เวลาที่ดาวกลับเมืองไทยเนี่ย ดาวจะขอเวลากลับไปนานๆหน่อยนะคะ เพราะว่าหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะดาวมีลูกนะคะ แล้วก็ดาวยังไม่ได้สามารถทำงานได้นะคะ แล้วก็ดาวก็เลยกลับไปเวลากลับประเทศไทยนะคะ ดาวก็จะกลับ หก เดือนเลยนะคะ เวลาดาวกลับแต่ละทีนะคะ คือครึ่งปีเลยนะคะ ดาวจะคุยกับสามีนะคะว่า เราอะเป็นคนที่แบบมาอยู่บ้านเนี้ยอาหารไทยนะคะ เราก็ไม่ได้กินทุกวันนะคะ เราก็คิดถึงอาหารไทย แล้วก็คิดถึงที่สุดก็คือครอบครัวของเรานะคะ ซึ่งจะอยู่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็เราก็จะอยู่ที่นี่ไม่มีญาติพี่น้องนะคะ นอกจากดาวคนเดียวนะคะ แล้วก็สามีแล้วก็ลูกเท่านั้นนะคะ เราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เจ็ดปีแล้วนะคะ ดาวก็เลยบอกกับสามีเสมอว่าเป็นเมียฝรั่งเนี่ยก็มีหัวใจนะคะ แล้วก็ประมาณว่าต้องเห็นใจฉัน คุณต้องเข้าใจฉันนะ ในเรื่องของการกลับไปบ้านนานๆนะคะสามีฝรั่งดาวก็เข้าใจนะคะ เพราะว่ากว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็ได้คุยแล้วก็ได้ตกลงกันแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนเวลากลับไปเมืองไทยนะคะ ดาวก็จะกลับไปนานหน่อยนะคะ นี่คือแบบต้องมีหัวใจนะต้องคือต้องเข้าใจนะคะว่าคนไกลบ้านนะคะ แล้วจากพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตอยู่เพียงตัวคนเดียวนะคะ เนื่องจากดาวไม่มีญาติพี่น้องไม่มีใครเลยนะคะ อยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ดาวก็จะเหงาเป็นธรรมดานะคะ เวลาที่ดาวเหงาดาวก็จะคุยกับคนทางบ้านและครอบครัวของดาวนะคะ ซึ่งเวลามันก็ต่างกันนะคะ เวลาดาวกลับไปเนี่ยเราจะใช้ชีวิตแบบเต็มที่เลย อยู่กับครอบครัวกินข้าว ทานอาหารไปตลาดนัดกันแบบสนุกสนานมากนะคะ เพราะว่าคนไกลบ้านนะคะ อาหารไทยนะคะ มันไม่ได้มีตลาดนัดแบบบ้านเราอันนี้ดาวก็จะคิดถึงแบบบรรยากาศเนาะเราก็ต้องปรับตัวด้วยนะคะ แล้วก็ดาวก็จะบอกเสมอว่าฉันมีหัวใจ คุณลองเป็นฉันดูนะว่า คุณจากบ้านมาอย่างเงี้ย ต่างประเทศอย่างเงี้ย แล้วคุณใช้ชีวิตอะคนเดียวอย่างเงี้ย คุณไม่มีพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ย ส่วนสามีของดาวนะคะ คือดาวโชคดีมากนะคะ เขาเข้าใจตรงนี้ เขาเห็นตรงนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันถูกปลดล็อกนะคะ แล้วเขาก็เข้าใจ แล้วเขาก็จะให้ดาวไปนานๆนะคะ แล้วเขาก็จะอยู่ที่นี่ แล้วก็เราก็จะวิดีโอคอลคุยกันเป็นแบบนี้เป็นประจำนะคะ ทุกๆปีนะคะ แล้วแต่บางปีนะคะ ช่วงปีแรกๆเราก็ไม่ได้กลับนานมากเท่าไหร่ก็ สองเดือนอย่างเงี้ยสามเดือนก็แล้วแต่แล้วก็มา สี่เดือนหกเดือนแบบเนี้ยส่วนใหญ่นะคะดาวก็จะกลับบ้านแล้วก็จะใช้ชีวิตแบบนี้ นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะสามีของดาวนะคะก็ คุณพ่อคุณแม่ของเขาก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะคะคือปู่ย่าของน้องฟิลิกเนี่ยค่ะ ดาวก็ใช้ชีวิตแบบเมื่อก่อนนะคะดาวก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะคะสามปีก่อนนะคะแม่สามีนะคะ ดาวก็จะสนิทกับเขามากนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบ พอไม่มีเขาอยู่ก็ยิ่งเหงาเลยอะค่ะแล้วทีนี้พอมีลูกอย่างเงี้ยค่ะก็ ทำให้แบบคิดถึงเนาะก็อยากจะไปอยู่กับครอบครัวแบบตายายอย่างเงี้ยถ้ามีเขาอยู่นะคะก็ก็จะไม่เหงามากมายนะคะ เขาก็จะช่วยเลี้ยงลูกช่วยอะไรแต่ว่าดาวจะอยู่คนเดียวแบบ ไม่ได้มีใครเลยปู่ย่านะคะเขาก็เสียชีวิตหมดแล้วนะคะ นี่แหละค่ะเมียฝรั่งก็มีหัวใจนะคะคนใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะหรือว่าจะมานะคะเดินทางสายฝอนะคะก็ขอให้คุยกับแฟนฝรั่งก่อนนะคะว่า เอ่อ เราเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หรือว่าตกลงกันก่อนนะคะมันจะได้ไม่มีปัญหานะคะเวลากลับเมืองไทยนะคะบางคู่ก็สามารถกลับได้นะคะบางคู่ก็ไม่สามารถกลับได้นี่ก็ ดาวก็เลยแบบขอให้ฝากเอาไว้นะคะสำหรับคนที่กำลังจะมาใช้ชีวิตที่นี่แล้วก็กำลังคุยกับสายฝอนะคะขอให้เอาตรงนี้มาคุยกันด้วยนะคะจะได้ไม่มีปัญหานะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ คุยกันไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้ามาเจอกันใหม่แล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe ช่องดาวด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ดาวมาเล่าเรื่องต่างๆของประเทศเยอรมนีที่เราใช้ชีวิตอยู่แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ดาวนะคะทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะไปละค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ